สภาพตลาดโรงเกลือ
ทาง นี้รถไฟ
ตลาดโรงเกลือ ยุคปัจจุบัน
ผักสดผลไม้ มีแต่กล้วย รูปแบบมงมัน ที่กลาง
หลบปี้อยากได้อะไรไหม
ขณะนี้เวลา 15:52 น.วันที่ 17 กันยายน ท่านที่รับชมวิดีโอนี้วันนี้ นะเราก็จะมาดูสภาพตลาดโรงเกลือ จังหวัดสระแก้ว มาดูด่านว่าเขาเปิดหรือยัง จำนวนสินค้าจำนวนรถยนต์ ก็ เบาบาง ไม่ค่อยหนาหูหนาตาสักเท่าไหร่ ร้านรวงส่วนใหญ่ก็จะปิดทำการ
เปิดดู
ยังไม่เปิดเป็นทางการ
เปิดกระพริบกระปรอย
พูดออกไป
ไรแล้ว
ให้จะกีบได้
นี่ ยึด นี่หายมาเจอ มาประจำ
กิน
กินก๋วยเตี๋ยวมันมาจานมา
กลับมีรถกลับยังลูก โอเค จ้ะ ยังไหนลูก นี่เดี๋ยวพรุ่งนี้พ่อไป
พ่อเองอยู่ที่โรงเรียนแล้ว โอ้มาจอ
มาได้รีบกลับ
อยู่ ยังรับอยู่
มือไอ้ตีเนี่ยเราจะเกิดบ้านมือจุ่ม
เราบันคือ
โอ้ยหนวดจะนี่
ได้นิดเนาะติโม
โอ้
ขยอง
ทาโม
ขยองขแมรกับเมียน
จะให้ดิ
นี่สบู่สเลยกูไป
นี่สบู่หลังปิดเลย
ติงเลยให้
ตีเลยเฮ้ย
อ๋อไป
บนตรำตะนับแพ็ค นี่หัวมือเตา
โอ้
โอ้โอ้ตัวโฟกซอสบูยังกดจิน น้ำนมวัวน้ำมุม ปีเด็กกี่ตัวเจ้ากี่ติ้งโมตาปีในช่องโจมากี่ตัว
นะ อันนี้มี
ต้มยำปลาซ่อน ปลาทับทิม เกาเหลากระดูกอ่อนต้มยำไก่บ้าน กระดูกอ่อนทอดกระเทียม
ต้มยำไก่บ้านผัดเผาไก่บ้าน